บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม จะแสดงสังฆานุสติ ระลึกถึงพระสงฆ์ คือระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ นำสติปัฏฐาน สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ หมู่แห่งสาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น สุปฏิปันโน ปฏิบัติดีแล้ว หมู่แห่งสาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยตรง ก็หมายถึง บุรุษสี่คู่ หรือบุคคลสี่คู่ นับรายบุคคลเป็นแปด ดังที่ได้แสดงแล้ว คือ บุคคล ผู้เป็นโสดาบัน เป็นสกทาคามี เป็นอนาคามี เป็นอรหันต์ ที่เรียกว่าอริยบุคคล ในธรรมวินัยนี้ หรือในพุทธศาสนา อย่างต่ำคือโสดาบันบุคคล เป็นผู้ละ กิเลสได้เด็ดขาด คือสัญญชน์ได้สาม จนถึงเป็นอรหันตบุคคล ละกิเลสคือสัญญชน์ได้หมดสิ้น ตามที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสแสดงไว้ ท่าน ผู้ละกิเลสได้ บางส่วน จนถึงหมดสิ้น ดังกล่าวนี้ จึงจะชื่อว่าสุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติดีแล้ว และผู้ปฏิบัติดีแล้วนี้ ก็ดีแล้ว ตั้งแต่ขั้น ละสัญญชน์ได้สามแล้ว ก็ดีแล้ว ในขั้นละสัญญชน์ได้สาม แต่ว่า ยังไม่แล้ว ในการที่จะละสัญญชน์ ที่ยิ่งขึ้นไป จนถึงเป็นอรหันตบุคคล ที่เราเรียกกันว่าพระอรหันต์ ละสัญญชน์ได้ทั้งหมด ซึ่งสัญญชน์นั้นมี10ก็ละได้ทั้ง10คือทั้งหมด จึงจะเป็นสุปฏิปันโน คือปฏิบัติดีแล้ว อย่างเสร็จกิจ ไม่มีกิจที่จะปฏิบัติเพื่อละกิเลสยิ่งขึ้นต่อไปอีก จึงจะเป็นดีแล้วจริงๆแต่แม้ในขั้นโสดาบันบุคคล ก็เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วในขั้นละสังโยชน์แล้วได้สาม ส่วน ผู้กำลังปฏิบัติ เพื่อละสัญญชน์ คือพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ทั้งบรรพชิตคือผู้บวช ทั้งคฤหัสถ์คือผู้ครองเรือน ซึ่งกำลังปฏิบัติอยู่ ตาม พระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ก็ชื่อว่า เป็นสุปฏิปัตติ คือมีการปฏิบัติดี มีความปฏิบัติดี คือกำลังปฏิบัติดีอยู่ แต่ว่ายังไม่แล้ว แม้ในขั้นที่จะละกิเลสได้แล้ว ในขั้นต้น ที่ชื่อว่าปฏิบัติดีนั่น ได้มีอธิบายไว้ ก็คือปฏิบัติดีจริง ปฏิบัติดีบริสุทธิ์ ปฏิบัติดีชอบ เป็นสัมมาปฏิปทาปฏิบัติชอบ แต่ใช้คำว่าดี ตาม ภาษาพูดที่เข้าใจกันได้ ง่าย เพราะตรงกับ คำที่ว่าดีในคำว่าทำดี เป็นต้น และเมื่อว่าถึงคำว่าดี นี้ ก็อาจจะกล่าวได้ว่า มีสาม คือดีที่เป็น โลกาธิปไตย คือมีโลกเป็นใหญ่ อันหมายถึงว่า เมื่อชาวโลก ว่าดี ก็รับว่าดีไปตาม เมื่อชาวโลกว่าชั่วหรือไม่ดี ก็รับว่าไม่ดีไปตาม เป็นดีไปตามโลก อีกอย่างหนึ่ง ดีที่เป็น อัตตาธิปไตย มีตนเป็นใหญ่ คือตนเองเห็นว่าดี ก็ถือว่าดี ตนเองเห็นว่าไม่ดี ก็ถือว่าไม่ดี อีกอย่างหนึ่ง ดีที่เป็น ธรรมาธิปไตย คือมีธรรมะคือความถูกต้องเป็นใหญ่ ตามเหตุและผลตามเป็นจริง เมื่อ เป็น ธรรมะ คือเป็นคุณที่เป็นส่วนดี เป็นกุศล เป็นบุญ ที่แท้จริง ก็ดี เมื่อเป็นอธรรม คือเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ธรรม อันถูกต้อง หรือเป็นอกุศลธรรม เป็นบาป ตามเป็นจริง ก็ไม่ดี ดีที่มีธรรมะคือ มีความถูกต้อง เป็นใหญ่ ดังนี้เรียกว่าธรรมาธิปไตย ทั้งสามนี้ ดีที่มีโลกเป็นใหญ่นั้น บางทีก็ดีจริงบางทีก็ไม่ดีจริง สุดแต่ว่าคนส่วนใหญ่ จะว่าดีหรือว่าไม่ดีแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา สมัยนี้ว่าดีอีกสมัยหนึ่งว่าไม่ดี หรือว่าสมัยนี้ว่าไม่ดีอีกสมัยหนึ่งว่าดี เป็นสิ่งที่ไม่คงทนแน่นอน แม้ดีที่มีตัวเองเป็นใหญ่ก็เหมือนกัน เพราะตนเองนั้น เมื่อถูกใจชอบใจ ก็ว่าดี เมื่อไม่ถูกใจไม่ชอบใจก็ว่าไม่ดี ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ ในคราวที่ ถูกใจ ตนได้ประโยชน์ ก็ว่าดี แต่ในคราวที่ไม่ถูกใจตนเสียประโยชน์ก็ว่าไม่ดี ก็เป็นดีที่ไม่แน่นอน ส่วนดีที่มีธรรมะเป็นใหญ่นั้น เป็นดีที่ถูกต้องแน่นอน แต่ว่าดีที่มีธรรมะเป็นใหญ่นี้ ทุกคนไม่อาจ จะรู้เห็นได้ ในเมื่อจิตใจ ยังประกอบด้วยตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก ยัง มีโลภมีโกรธมีหลง ซึ่งรวมเป็นตัวกิเลสที่ทำให้จิตใจเศร้าหมอง ไม่ผ่องใส ทำให้จิตนี้ ไม่ได้ปัญญาคือความรู้ที่ถูกต้อง ยังมีโมหะคือความหลง ยังมีอวิชชาคือความไม่รู้ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้น คนทั่วไป จึงมักจะ ยึดถือว่าดีหรือไม่ดี ที่มีโลกเป็นใหญ่บ้างมีตนเองเป็นใหญ่บ้าง แต่เมื่อ ได้ใช้ปัญญา ได้รู้เห็นตามเป็นจริง ตามเหตุผล ก็อาจจะได้พบดีหรือชั่วที่ มีธรรมะเป็นใหญ่คือถูกต้อง หรือว่า ได้ฟังคำสั่งสอนของท่านผู้รู้ เช่นลูกที่มีพ่อแม่สั่งสอนมาว่านี่ดีนี่ชั่วตั้งแต่เป็นเด็ก และที่ครูอาจารย์สั่งสอน ว่านี่ดีนี่ชั่ว เมื่อเข้าโรงเรียน หรือว่า ได้มาฟังธรรมะที่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จะชี้ว่านี่ดีนี่ชั่ว แม้ว่า จะยังไม่มีปัญญาที่จะ รู้ถึงรู้เท่า ด้วยตนเอง ก็อาศัยศรัทธาคือความเชื่อตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน หรือตามที่ท่านผู้รู้ เช่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สั่งสอน ก็ได้ความรู้จักว่าอะไรดีอะไรชั่วอันถูกต้อง ดังนี้ก็เป็น ดีชั่วที่ มี ธรรมะเป็นใหญ่คือถูกต้องเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้น สุปฏิปัติคือการปฏิบัติดีนั่น จึงต้องเป็นการปฏิบัติที่ต้องมีธรรมะเป็นใหญ่ และ ต้องอาศัยปัญญา และอาศัยศรัทธา ตามที่กล่าวมา เพราะฉะนั้น ทุกๆคนซึ่งเป็นผู้นับถือพุทธศาสนา จึงได้ ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะคือที่พึ่ง ก็คือ เป็นผู้นำทาง คือนำเข้าสู่ทางที่ชอบ ให้ดำเนินเข้าสู่ทางที่ชอบ และเมื่อดำเนินเข้าสู่ทางที่ชอบได้ ก็ชื่อว่า ได้มีการปฏิบัติดี พระสงฆ์ คือหมู่แห่งสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ปรากฏมาตามพุทธประวัติ อนพุทธประวัติ ทุกท่านก็ได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ได้มีพระพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ นำเข้าสู่ทางชอบ ปฏิบัติชอบ จึงเป็นสุปฏิบัติสุปฏิปัติคือปฏิบัติดีขึ้นโดยลำดับ การที่จะเป็น ผู้ปฏิบัติดีขึ้นโดยลำดับนั้น เมื่อแสดงอย่างสั้น ตามโอวาทปาติโมกข์3ข้อ ก็คือ ไม่ทำบาปทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม ชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส อะไรเป็นบาปพระพุทธเจ้า ก็จะตรัสชี้เอาไว้ อะไรเป็นกุศล พระพุทธเจ้าก็จะตรัสชี้เอาไว้ และการชำระจิตของตนให้ผ่องใส ได้อย่างไรพระพุทธเจ้า ก็ได้แสดงทรงแสดงสั่งสอนเอาไว้ นี่เป็นพระโอวาท ที่ทรงแสดงไว้ เป็นทางปฏิบัติ สำหรับที่พระสาวกทั้งหลาย จะได้นำไปประกาศพระพุทธศาสนา ตั้งแต่ในครั้งต้นพุทธกาล และก็ได้ทรง และก็ได้เสด็จ และก็ได้ตรัส แสดงสัมมาปฏิบัติคือการปฏิบัติชอบ เป็นหลักไว้ตั้งแต่ปฐมเทศนา ก็คือมรรคมีองค์8อันแรกก็สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ ทั้งสองนี้ก็จัดเป็นปัญญา หรือปัญญาสิกขา สัมมาวาจาเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะการงานชอบ สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบ สามนี้ก็จัดเป็น ศีล หรือศีลสิกขา สัมมาวายามะเพียรชอบ สัมมาสติระลึกชอบสัมมา สมาธิตั้งใจชอบ สามนี้ก็จัดเป็น สมาธิ หรือจิตสิกขา เพราะฉะนั้น มรรคมีองค์8ก็รวมเข้าในไตรสิกขา และพระโอวาทปาติโมกข์ทั้งสามนั้น ก็รวมเข้าในไตรสิกขาเช่นเดียวกัน เมื่อปฏิบัติ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน อะไรที่ตรัสว่าเป็นบาป เป็นอกุศลเป็นทุจริต ก็ละ ไม่ทำ อะไรที่ตรัสสอนว่าเป็นบาปเป็นกุศลทุจริต ก็ประกอบกระทำ และคอยชำระใจของตนให้บริสุทธิ์ ขัดเกลาใจของตนให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ โดยมาปฏิบัติ โดยลำดับ คือศีลสมาธิจนถึงปัญญา อันเป็นข้อสำคัญ ชำระตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก ชำระโลภโกรธหลง ในจิตใจนี้เอง เมื่อปฏิบัติ ชอบ เข้าทาง ที่พระพุทธเจ้าตรัสสั่งสอนไว้ดังนี้ ก็ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติดี และการปฏิบัติดีดังนี้ จำจะต้องปฏิบัติ ไม่ ปล่อยจิตไปตามกระแสกิเลส ที่ เรียกว่า อนุโสตคามี ไปตามกระแสของกิเลส คือไปตามกระแสของตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยาก หรือไปตามกระแสของโลภโกรธหลง อันตัณหา หรือโลภโกรธหลงนี้ แยกเรียก ชื่อออกไป ตามลักษณะ ของภาวะแห่งกิเลสที่บังเกิดขึ้นในจิต แต่อันที่จริงนั่น ก็รวมอยู่เป็นกองเดียวกัน คือจิตที่ มีโลภโกรธหลง ย่อม เป็นจิตที่ มีความดิ้นรน กวัดแกว่งกระสับกระส่าย จิตที่โลภนั่น ก็ดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่าย จิตที่โกรธนั่น ก็ดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่าย จิตที่หลงนั่น มีสองอย่าง คือดิ้นรนกระสับกระส่ายไป อย่างโง่โง่ คือด้วยความหลง อีกอย่างหนึ่ง ก็ ง่วงงุนหลับไหลไป เพราะฉะนั้น เมื่อจับเอาอาการที่ชอบหรือชังหรือหลงก็เป็นโลภโกรธหลง เมื่อจับเอาอาการที่มีความดิ้นรนไปดังกล่าวนั้นก็เรียกว่าตัณหา เพราะฉะนั้น จึงรวมอยู่เป็นอันเดียวกันนั่นแหละ และเมื่อปล่อยจิต ให้เป็นไปตามกระแสของ ตัณหาหรือโลภโกรธหลงดังกล่าวนี้ ก็เป็นอนุโสตคามี ผู้ปฏิบัติไปตามกระแสของกิเลสเหล่านี้ กิเลสย่อมนำให้ ปฏิบัติชั่วปฏิบัติผิดต่างๆเป็นบาปเป็นอกุศลเป็นทุจริตต่างๆเพราะฉะนั้น จึงต้องปฏิบัติ ทวนกระแสของกิเลส มันเป็นปฏิโสตคามี ปฏิบัติ กลับกระแสของกิเลส หรือทวนกระแสของกิเลส คือปฏิบัติ ดับ ระงับ ตัณหา หรือโลภโกรธหลง ผู้ปฏิบัติไปตามกระแสของกิเลสเหล่านี้ กิเลสย่อมนำให้ ปฏิบัติชั่วปฏิบัติผิดต่างๆ เป็นบาปเป็นอกุศลเป็นทุจริตต่างๆ เพราะฉะนั้น จึงต้องปฏิบัติ ทวนกระแสของกิเลส มันเป็นปฏิโสตคามี ปฏิบัติ กลับกระแสของกิเลส หรือทวนกระแสของกิเลส คือปฏิบัติ ดับ ระงับ ตัณหา หรือโลภโกรธหลง ไม่รับตัณหาหรือโลภโกรธหลงมาไว้ ในจิตใจ เผาตัณหาเผาโลภโกรธหลง ที่เรียกว่าตบะ การบำเพ็ญตบะคือความเพียรของพราหมณ์นั้น เผาวัตถุต่างๆในภายนอก แต่การบำเพ็ญตบะของพระพุทธศาสนานั้นคือเผากิเลส เผาตัณหาเผาโลภโกรธหลงให้ดับไปจากจิตใจ ไม่ให้จิตใจ ล่องลอยไปตามกระแสของกิเลส แต่ให้ทวนกระแสของกิเลสดังกล่าวนั้นเป็นปฏิโสตคามี ในการปฏิบัติทวนกระแสของกิเลสดังกล่าวนี้ เมื่อดับ ระงับ เผากิเลสได้แล้ว ก็นำจิต ให้เข้าสู่กระแสของธรรมะ คือทางปฏิบัติที่ดีที่ชอบ คือทางศีลทางสมาธิทางปัญญา หรือทางมรรคมีองค์แปดที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเอาไว้ เมื่อ ทวนกระแสของกิเลสได้ และปฏิบัตินำจิตให้เข้าสู่กระแสของธรรมะได้ ดังกล่าว จนสามารถ ตั้งตัวได้ ในกระแสของธรรมะ ไม่ตกจากกระแสของธรรมะ ก็เรียกว่าเป็นที่ตัดโต คือเป็นผู้ที่มีตนตั้งได้แล้ว ในกระแสของธรรมะ และเมื่อ ตั้งตัวได้ ดังกล่าว จนถึงละสัญญชน์เลยสาม ก็ได้ชื่อว่าเป็นโสตาปันนะ ที่แปลว่าพูดถึงกระแส คือกระแสธรรมะแล้ว อาปันนะก็แปลว่าถึงแล้ว โสตะก็แปลว่า กระแส หมายถึงกระแสของธรรมะ อันตรงกันข้ามกับกระแสของกิเลส รวมกันเป็นโสตาปันนะ แปลว่าถึงแล้วซึ่งกระแสของธรรมะ เมื่อเป็นดังนี้ ก็ได้ชื่อว่าเป็นอริยบุคคลขั้นแรก นับเข้าในหมู่ สงฆ์ในคำว่า สุปปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ หมู่แห่งสาวกของพระผู้มีพระเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว การปฏิบัติในสติปัฏฐาน คือตั้งสติกำหนดกายเวทนาจิตธรรม เมื่อปฏิบัติเป็นโดยลำดับก็ปฏิบัติตั้งสติกำหนดกาย และในข้อกายนี้ ก็ยังจำแนกออกเป็นหลายข้อ เริ่มตั้งแต่ลมหายใจเข้าออก เมื่อมีสติกำหนดลมหายใจเข้าออก ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสั่งสอนเอาไว้ มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก หายใจเข้า ยาว ก็ให้รู้ว่ายาว สั้นก็ให้รู้ว่าสั้น หายใจออกยาวก็ให้รู้ว่า หายใจเข้ายาวก็ให้รู้ว่ายาวเข้าใจออกยาวก็ให้รู้ว่ายาวหายใจเข้าสั้น ก็ให้รู้ว่าสั้นออกสั้นก็ให้รู้ว่าสั้น ตั้งสติว่า ตั้งสติสำเนียก ศึกษาคือสำเนียกว่า เราจะรู้กายทั้งหมดหายใจเข้า เราจะรู้กายทั้งหมดหายใจออก ศึกษาคือสำเนียกว่า เราจะรู้ กายสังขาร คือเครื่องปรุงกายทั้งสิ้นหายใจเข้า เราจะรู้กายสังขารคือเครื่องปรุงกายทั้งสิ้นหายใจออก เหมือนอย่างช่างกลึง เมื่อกลึง ยาวก็รู้ว่ายาวกลึงสั้นก็รู้ว่าสั้น ฉะนั้น หลักใหญ่ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ เกี่ยวกับลมหายใจเข้าออก ในพระสูตรนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ เป็นหลักที่ผู้ปฏิบัติ พึงถือเป็นหลักใหญ่ในการปฏิบัติเพราะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเอง และก็ได้มีคำสั่งสอนของอาจารย์ต่างๆอธิบายขยายความมันออกไป ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป